ยินดีต้อนรับนักศึกษาทุกคนสู่บทเรียนวิชาภาษาไทยในวันนี้ เราจะเรียนกันในหัวข้อ การฟังและการดู เราจะได้เรียนรู้ทักษะสำคัญ ที่จะช่วยเสริมสร้างความเข้าใจและการสื่อสารให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น การฟังไม่ได้หมายถึงเพียงการได้ยินเสียง แต่ยังหมายถึงการตั้งใจรับฟัง เพื่อจับใจความสำคัญวิเคราะห์ และตีความสารที่ผู้พูดต้องการสื่อ ส่วนการดูนั้นไม่ใช่แค่การมองเห็น แต่ยังรวมถึงการสังเกตอย่างละเอียด รอบคอบ เพื่อรับรู้ข้อมูลและความหมายที่ซ่อนอยู่ การฟัง การฟังเป็นทักษะที่สำคัญในการสื่อสารและการเรียนรู้ การฟังที่ดีช่วยให้เราเข้าใจเนื้อหา และความหมายของสิ่งที่ผู้อื่นต้องการสื่อสารได้อย่างถูกต้อง และลึกซึ้ง ทั้งยังช่วยส่งเสริมความสัมพันธ์ที่ดีในสังคม เช่น การฟังครูอธิบายบทเรียนในห้องเรียนจะช่วยให้ผู้เรียนสามารถจับประเด็นสำคัญ และนำไปใช้ต่อยอดในการศึกษาได้อย่างมีประสิทธิภาพ การฟังยังเป็นพื้นฐานสำคัญของการแก้ไขปัญหา และการตัดสินใจ เนื่องจากช่วยให้เราสามารถรวบรวมข้อมูลจากหลากหลายแหล่งได้อย่างครบถ้วน 1. การเตรียมตัว ก่อนการฟัง การฟังที่มีประสิทธิภาพ เริ่มต้นจากการเตรียมตัว 1. ตั้งใจฟัง เตรียมจิตใจให้พร้อม ไม่วอกแวก หรือคิดถึงเรื่องอื่น 2. สร้างทัศนคติที่ดีต่อผู้พูด เปิดใจรับฟัง โดยไม่ตัดสินหรือด่วนสรุป 3. เลือกสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม ลดเสียงรบกวน และปัจจัยที่ทำให้เสียสมาธิ ฟังอย่างตั้งใจ เป็นทักษะสำคัญที่ช่วยให้เราเข้าใจเนื้อหาที่ผู้พูดต้องการสื่อสารได้อย่างถูกต้องและครบถ้วน ไม่ใช่เพียงแค่ได้ยินเสียงหรือคำพูดเท่านั้น แต่ยังต้องใช้สมาธิและการวิเคราะห์ร่วมด้วย ในระหว่างการฟัง ควรปฏิบัติตามหลักการดังนี้ 2.1 จดจ่อกับเนื้อหา ฟังเนื้อหาโดยรวม เพื่อจับประเด็นสำคัญ อย่าหมกมุ่นกับรายละเอียดปลีกย่อย 2.2 แยกแยะประเด็นสำคัญและรอง พยายามสังเกตคำสำคัญ keywords และประเด็นที่เน้นย้ำ 2.3 สังเกตน้ำเสียงและอารมณ์ของผู้พูด น้ำเสียงสามารถบ่งบอกอารมณ์และเจตนาที่แท้จริง เช่น น้ำเสียงหนักแน่นเพื่อย้ำความสำคัญ หรือเสียงเบาเพื่อแสดงความอ่อนโยน 2.4 จับความสัมพันธ์ระหว่างข้อความ ใช้ความเชื่อมโยงระหว่างประโยค เช่น คำเชื่อม หรือการลำดับเนื้อหา
1. ตั้งคำถามเพื่อความชัดเจนหากไม่เข้าใจบางส่วน ควรสอบถามอย่างสุภาพ เช่น หมายความว่าอย่างไรครับ ค่ะ 2. ทวนประเด็นสำคัญสรุปสิ่งที่ได้ยิน เพื่อยืนยันความเข้าใจเช่น ที่คุณพูดหมายถึง การฟังอย่างมีวิจารณญาณ การฟังเชิงวิพากษ์ จะฟังที่ประเมินและประเมินข้อมูลที่ได้รับเพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริง และเน้นที่การพูดการฟังความคิดเห็นนี้ช่วยให้เราตัดสินใจหรือสรุปข้อ 4. 1. พิจารณาความถูกต้องของข้อมูลตรวจสอบว่าข้อมูลมีความสมเหตุสมผลหรือไม่ 4. 2. แยกแยะข้อเท็จจริงและความคิดเห็นอย่าสับสนระหว่างสิ่งที่เป็นข้อเท็จจริง Fact กับความคิดเห็นส่วนตัวของผู้พูด 4. 3. หลีกเลี่ยงการตัดสินก่อนฟังจบฟังจนจบประโยคหรือเนื้อหาเพื่อป้องกันความเข้าใจผิด ตัวอย่างสถานการณ์ที่ใช้หลักการฟัง สถานการณ์ การฟังเพื่อนหรือครอบครัว ใส่ใจกับความรู้สึกของผู้พูด เพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน สถานการณ์การฟังในที่ทำงานที่นักศึกษาจะพบเจอ และเราต้องปฏิบัติตามก็คือ 1. ฟังคำแนะนำจากหัวหน้าและแสดงความเข้าใจด้วยการทวนคำสั่ง สถานการณ์จำลองการฟังในห้องเรียน 1. ตั้งใจฟังครูบรรยายและจดประเด็นสำคัญ 2. ถามคำถามเพิ่มเติมเมื่อไม่เข้าใจ นักเรียนพร้อมเรียนเรื่องการดูกันหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้ว เรามาร่วมเรียนรู้ในเรื่องของการดูการต่อนะครับ ตัวอย่างการนำหลักการดูไปใช้ในสถานการณ์จริง ตั้งใจดูด้วยความเต็มใจ จดจ่ออยู่กับสิ่งที่กำลังดูโดยไม่ปล่อยให้ตัวเองถูกรบกวนจากสิ่งรอบข้าง สำคัญต่อการเรียนรู้และการใช้ชีวิตในมิติต่างๆ ช่วยให้เข้าใจข้อมูลได้อย่างชัดเจน ตัดสินใจได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเสริมสร้างความอยู่รอดของการศึกษายังช่วยปรับเปลี่ยนในสังคม ที่มีประสิทธิภาพ โดยอาศัยการพัฒนาทักษะการดูและวิจารณญาณในการเพิ่มคุณภาพชีวิต และดำเนินการอย่างยั่งยืน การดูภาพยนตร์หรือคลิปวิดีโอ 1. สังเกตพฤติกรรมตัวละคร หรือฉากสำคัญ 2. วิเคราะห์เนื้อหาว่ามีจุดประสงค์อะไร เช่น สอนบทเรียนชีวิต หรือสื่อสารเรื่องสังคม 2. วิเคราะห์แนวโน้มเช่นกราฟแสดงการเติบโตหรือการลดลง 1. อ่านหัวข้อและแกนของกราฟ และการพัฒนาตนเองในความหลากหลาย ด้านการสนับสนุนการทำงานหรือความสามารถในการพิจารณาของผู้มีอำนาจ อย่างอื่นฝึกทักษะการดูอย่างต่อเนื่อง จึงมีความสำคัญอย่างต่อเนื่อง และทำให้เกิดประโยชน์สูงสุด